ทีเด็ดเคล็ดชาวบ้านกับพบท่านผู้ชมเช่นเคยครับ วันนี้ทีเด็ดเคล็ดชาวบ้านเรามาเยือนถิ่นบางกรวยครับ แดนที่มีเซียนไม้ต่างๆ ไม้ประดับต่างๆ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาพบกับเซียนไม้ไทย ดอกไม้ที่ผมถืออยู่เนี่ยนะครับมีกลิ่นหอม ดอกจำปีครับจำปีไทย ท่านผู้ชมลองดูสิครับว่าจำปีไทยนั้นมีประโยชน์ยังไง การขยายพันธุ์ยังเป็นอย่างไร เราพาท่านมาพบกับเซียนจำปีครับที่อำเภอบางกรวย คุณลุงแป๊ะ สวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับ
คุณลุงจำปีที่ผมถืออยู่เนี่ย เป็นจำปีพันธุ์อะไรฮะ
ก็จะมีไทยพันขาวฮะ
จำปีไทยพันธุ์ขาว
ครับเป็นปีไทย
รู้สึกมีกลิ่นหอม
ก็ตลอด มันคือบานแล้วเป็นหอมตลอด
คุณลุงจำปีเนี่ย มันมีกี่พันธุ์ที่คุณลุงปลูกในสวนเนี่ย
ในสวนนี่จำปีนี่มีสองพันในการมีจำปีแขกกับจำปีขาว
จำปีแขกกับจำปีขาว
ครับครับ
ต่างกันยังไงฮะ
ก็มันก็คนดอกจำปีแขกนี่เขา ส่วนมากจะเป็นไม้ประดับ แต่จำปีขาวนี่เป็นไม้เศรษฐกิจ
ไม้เศรษฐกิจเอาไปทำอะไรฮะ
ครับ ก็ไปทำร้อยพวงมาลัย
อ๋อที่เห็นร้อยพวงมาลัยตามสี่แยกไฟแดงเนี่ยนะ
แต่ก็อาจจะมีมากกว่านั้นก็คือที่ผมทราบมานะเขาว่าได้เอาไปสกัดเป็นน้ำหอมแล้ว
ครับ โอ
แต่คง้ไม่ใช่คนไทยนะคงเป็นคน ญี่ปุ่นหรืออะไรพวกนี้ที่ทราบมานะฮะ
ครับ
ครับที่ทราบมา
ครับ ที่สวนของคุณลุงนี่โอ้โหดูเนื้อที่สักเยอะใหญ่โตมากน่าดูสักกี่ไร่ครับ
อันนี้ก็3 ไร่ฮะ
3 ไร่
ครับ3
ส่วนใหญ่ที่เป็นไม้หลักที่นี่ ไม้ไทยพันธุ์ของอะไรฮะ
ก็ส่วนมากไม้ไทยๆนี่ก็บรรพบุรุษเขาเก็บเอาไว้ผมก็เลยขยายพันธุ์ออกมาฮะ
ครับครับ
คำมาขยายพันธุ์
ทีนี้ผมสนใจละว่าถ้าสมมติว่าผมมีจำปีแล้วผมอยากขยายพันธุ์เนี่ยคุณลุงพอจะแนะนำผมได้ไหมขยายพันธุ์ยังไง
อ๋อก็ต้อง ก็เดี๋ยวนี้เขามันก็มีหลายแบบนะคุณนะ
ครับ
มีเขามี ปักชำปักอบแบบอบนะผมก็ไม่เคยพบนะแต่อย่างของพวกผมนี่พี่น้องผมนี่ตอนหมด
ครับ ตอน
ถ้าอำเภอบางกรวยนี่นะฮะตอนหมดแต่ถ้า นอกจากอำเภอบางกรวยผมไม่ทราบว่าเขาจะทำวิธีไหนครับเขารู้ข่าวว่ามีปักชำ
อ๋อตอนคุณลุงใช้ตอน
ใช้ตอนอย่างเดียวฮะ
เพาะเมล็ดได้ไหม
ก็ไม่เคยมีปรากฏนะเคยมีเม็ดจริงแต่ส่วนมากก็
ไม่เคยมี
ผมขึ้นมานี่ผมเจอเม็ดที่เพาะมาบูชาพระ
อ๋อ
ผมว่าผมอยู่มาได้ทุกวันนี้เพราะจำปี
ครับทีนี้จำปีที่จะตอนอย่างต้นนี้จำปีใช่ไหมฮะ
ครับ
จะตอนยังไงฮะเราเลือกมีวิธีการเลือกกิ่งยังไงฮะ
ก็ดูใบนะครับพอฉลาดใช่ไหมฮะนี่ขนาดนี้ฉลาดแล้ว
อ๋อเพสลาด
ใบฉลาด
ต้องดูเขียวอ่อนๆ
อย่างนี้เลยครับอย่างนี้กำลังดีกำลังฟัน
อ๋อเขียวอย่างเงี้ยนะความควัน
กำลังฟัน ฮะแต่ถ้าดำอย่างนี้ทั้งหมดทั้งกิ่งฟันไม่ได้ ฟันไม่ได้คือ
อ๋อต้องกิ่งอ่อนๆหน่อย
ต้องมีปลายกิ่งเป็นใบฉลาดแล้ว
ครับ
ครับ
แล้วจะดูกิ่งไหนฮะจะตอนยังไงอะไรคุณลุง
จะตอนก็ลองข้างล่างฮะเนี่ยตอน
ไหนคุณลุงจะเลือกกิ่งไหนฮะเนี่ย
นี่ผมจะฟันนี่แหละช่วงนี้ฮะตอนก็ต้องตัดอันนี้ออก
ไหนคุณลุง
ฟันตรงนี้เลย
ลองทำให้ดูหน่อยครับ ตัดทิ้งเลยนะฮะ
นะตัดทิ้งเลย
เอ้คุณลุงการตอนเนี่ยคุณลุงมีตอนกี่แบบฮะเนี่ย
ก็มันก็มีผมตอนได้3อย่างนะ
สามอย่างเลย
3อย่างฮะ
ไหนคุณลุงลองบอกสักสามอย่างมันมียังไงบ้างฮะ
ก็ ทีแรกนี่ผมเคยฟันอยู่ใต้ตานี่นะฮะ
ครับ
ครับใต้ตาผมจะฟันอย่างนี้เลยนะฮะใต้ตานี่ปั๊บเนี่ย
ฮะ
ผมก็ มาปีแรกผมก็ลองเอากากมะพร้าวหุ้มดู
ครับ
ไอ้รากเขาจะออกตรงตานี่ทั้งหมดเลยฮะ ไอ้ตรงหลังตานี่ไม่ออกอ่ะ
ออกใต้เฉพาะใต้ตาเท่านั้นเอง
ครับครับครับตรงประตูนี่นะฮะ
อ่าฮะ
ตรงจะออกตรงนี้
ไอ้ส่วนอื่นไม่ออก
ครับ
โอ้แสดงว่าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ตรงอื่นจะไม่ออก นะฮะก็คือแถวนี้ก็ไม่ออกเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่เคยออกอ่ะก็ออกตรงนี้หมด
ครับ
ตอนนี้ผมก็มาคิดว่า เอาตาแตกละตอนนี้เพราะตาแตกเลยนะฮะ
ฮะ
ตาแตก นี่เอาตานี่แตกเลยนะฮะ
อ๋อหมายความว่า
ไปสองวิธีที่สองละ
ปิดตาเลย
เอ้ผมก็ลองอีก
อืม
ออกรอบพอสมควรนะฮะ
ฮะ ฮะ
ผมเลยมานึกทีว่าอีกปีหนึ่ง นะฮะคือว่าที่ผมทดลองเนี่ยปีต่อปีปีต่อปีปีต่อปีนะไม่ใช่วันต่อวัน
ครับ
นะต้องลองกันนะ
ครับ
จนว่าพอครั้งที่สามผมมาลองแบบนี้เลย
โอ้แบบที่ใช้ในปัจจุบัน
ระหว่างกลางฮะระหว่างกลางตาเลยสรุปแล้วไอ้กลางระหว่างเนี่ยมันออกได้รอบมากแล้วออกก่อนด้วย1 อาทิตย์ออกก่อนจากเขา
ออกก่อนเขาระหว่างอยู่ใต้ตากับเหนือตา
ออกก่อนพวกนี้ ฮะ
ไหนคุณลุงลองทำดูไหนวิธีที่ดีที่สุดเนี่ย
นี่ระหว่างนี้นะ
ครับ ควันเลย
ควันเลยฮะ
ความยาวของการควัน
แล้วแต่กะเอาฮะ
ยาวมากกว่านี้ได้ไหมฮะ
ยามากในส่วนมากก็จะ คงจะไม่มากกว่านี้ไปได้เพราะว่าถ้าเพราะนั้นแล้วใบจะเหลืองซะก่อน
อ๋อครับ
ครับครับส่วนแต่ขนาดนี้ต้องขนาดนี้กิ่งใหญ่ขนาดนี้นะฮะ
ครับ
ต้องขนาดนี้แต่ผมจะขูดแผ่วๆแบบนี้
ทำไมต้องขูดฮะถ้าไม่ขูดเป็นไงฮะ
เบา ก็กันเส้นมันจะมีเส้นไงเนี่ย
อ๋อ
นี่เส้นนี้ติดไหม
ครับ
นี่เท่านี้ติดแล้วเนี่ยคุณเนี่ย ให้เขาคิดเนี่ยเท่านี้เองเนี่ย
ฮะ
อยู่เท่านี้ติดแล้วเนี่ยติดแล้วอันนี้จะเอาดินเข้าหุ้มนี่เลย
อ่า อ๋อดินหุ้ม
ฮะ
อ่ะทำไมดินหุ้มข้างบนนะฮะเพราะว่าเราควั่นขนาดนี้ทำไมไม่หุ้มตรงนี้ฮะ
อันนี้หุ้ม หุ้มตรงนี้ไม่ต้องหุ้มนี่เลยฮะ หุ้มระหว่างครึ่งเลยเนี่ย ผมจะหุ้มเลยนะ เนี่ยตรงนี้หุ้มนี่
ครับ
นะหุ้มแล้วจะเอากระเพราหุ้มอีกที
ครับ
นะ
รากออกที่ไหนฮะระหว่างหัวหรือท้าย
นี่รอบนี้รอบเลยทีนี้รอบละคือว่าเขาล่างเนี่ยน้ำเลี้ยงเขาจะมาเรื่อยมาเนี่ย
อืม
เขาเรื่อยมาจะมาอยู่จุดตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
เมื่อหลุดตรงนี้ทางนี้เอ๊ะมันไม่มีประตูออกเนี่ย
อืม
เขาก็หลุดแล้วก็ต่างคนต่างน้ำเลี้ยงก็จะลงมาพร้อมกันหมดเขาจะเอาเลือกออกทีตรงนี้ไม่มีตาจะให้ออกนะ
อืม
ออกเอาเองมีประตูรอบตัว
ฮะ
ฮะเพราะไม่มีตาแล้วประตูมันจะรอบตัวก็
อืม ครับหลังจากคุณลุงควั่นแล้วทำไงต่อครับ
เนี่ย กระเพราหุ้มดินหุ้มฮะ
เชิญเลยครับอ๋อใช้ก้อนดิน
ครับ
ดินเหนียวแล้วเนี่ยนะฮะ
ดินผมทำไปแล้วที่ดิน
อืม
เขาไว้แล้วนี่คือว่า เหนียวแล้วนะ
ฮะ
ฮะนี่ นี่คือเขาละ
อ่า
นะนี่เท่านี้เองนะ
อ๋อหุ้มไว้เหนื
นะ
อแผลที่เราหุ้มแล้วก็ปิดปลายบนแผลเนี่ย
นี่ นี่กันก็เผื่อไปแล้วถ้าติดนี่ผมจะรู้แล้วนะ
ครับ
นี่เขาช่วยเลย นะฮะนี่ผมจะเอาแบบนี้เลย
อืม อืม
นี่วิธีฟันมันไม่ได้ยากเย็นนะคุณ
ครับ มัดกี่เปลาะครับ
สองเปลาะฮะ
อ้าวทำไมต้องสอง
ก็โบราณทำอย่างนี้แล้วก็สามเปลาะมันผมลองแล้วว่า ไม่ค่อยออก
อ๋อ ฮะต้องเป็นตอกมัดเลยนะ
ต้องเป็นตอกมัดเลย
ห้ามหมุน
นะ
หมุนไม่ได้นะไอ้ตัวนี้
ไม่หมุนแล้วฮะไม่มีทางหมุนแล้ว
อืม
ฮะ นี่เสร็จพิธีแล้วนะ
ครับ
พอเดือนปุ๊บเนี่ยผมจะเอาใบตองเข้าเลย
อ๋อ
นะใบตองตัวนี้
อืม
นี่ฮะ เอาทางนี้ขึ้นนะคุณอาจารย์นะ นี่
อ๋อเอาปลาย
ฮะ ปลายขึ้น
ขึ้น
ปลายขึ้นนี่ผมจะหุ้มรุ่นแรกนะจะปีรุ่นแรกของผม
ครับ
นะจะเอาปลายขึ้น
ทำไมต้องปลายขึ้น
ก็เอาปลายนี่เวลาฝนลงถ้าเราลดน้ำเพราะฝนไม่มีเดือนห้ามีนะ
ครับไม่มี
ตอนนี้ผมจะสาดน้ำ
อ๋อ
น้ำจะลงไปค้างในนี้ฮะ
ครับ
ไปค้างในนี้
อ๋อนี่ภูมิปัญญาชาวบ้านเลยฮะเนี่ย
ก็ฮะ
เก็บไว้เนี่ยให้มีน้ำหล่นอยู่ในนี้
ฮะ
เก็บรักษาไว้
เก็บรักษาแต่นี้เมื่อหน้าฝนละเมื่อเดือน 10ก็ผมก็จะเอาตัวนี้ลงทีนี้
ฮะ โอ้
ฮะ
เดือน10ไม่อยากให้น้ำขังก็ปล่อยอย่างนี้เลย
ไม่ให้ขังแล้วไม่ให้ขังแล้ว ผมมีทุกคืนน้ำนะฮะไม่ต้องรอ
สมมติว่าหน้านี้หน้าฝนละลุง
ผมทำอย่างเงี้ยหน้าฝน
หน้าฝนหน้าฝน
หน้าฝนลงมานี่เลยฮะ หน้าฝนกลับนะ แล้วก็นี่หน้าฝนเอาเปลาะเดียว
เปาะเดียว
เปลาะเดียวหน้าฝนนะก็หน้าฝนนี่เปลาะเดียว
ทำไมฮะ ถ้าหน้าแล้งนะฮะ
หน้าแล้งสองเปลาะ
อ๋อเพื่อไม่ให้น้ำไหลมาก
ฮะ อย่างนี้ผมมาตกทุกวันน้ำ
อืม
แล้วอีก15 วันคุณไปแกะดูสิ
อีก15 วัน
อีก15 วันอีก2 อาทิตย์เราจะรากนี่เขาจะโผล่แล้ว
ครับ
โผล่รอบเลย
อืม
พอโผล่รอบปุ๊บผมจะแกะตัวนี้ออกอีก 15 วันนะฮะ
อืม อืม
ผมจะแกะตัวนี้ออก
ครับ
เอาเนี่ยเก็บเลยทิ้งรากออกมาแล้ว
ฮะ
นี่รากเต็มเลย
ครับ
ผมจะเอาตัวนี้เข้าช่วยเลยเนี่ย
อันนี้คือขุยมะพร้าวอย่างเดียว
คุยอย่างเดียว
ไม่ต้องใส่น้ำ
ไม่ปนอะไรทั้งสิ้นนะถ้าปนไม่ได้
อืม ครับ
ฮะ
โอ้โห
เนี่ย นี่คือ หน้านี่คือหน้าแล้ง นี่คือหน้าแล้ง
หน้าแล้ง เอาให้น้ำมันลง
ผมจะตูดขึ้น
ทำไมฮะ
ก็ให้น้ำลงหน้าแล้งอ่ะ
ครับท่านหน้าฝน
หน้าฝนอันนี้ปิดเลยตรงนี้ขึ้น
ให้น้ำไหลเลย
ให้ผมจะคาดแน่นเลยนี่ไง
อืม
นี่ไงคาดแน่นเลย
ครับ
นี่คือ แต่ถ้าธรรมดาผมเอาอย่างนี้เลย
ครับ เดี๋ยวลุงลองมัดดู อย่างนี้ต้องใช้เชือกหรือตอกครับ
เชือกสิเชือกแล้วตอนนี้เชือกแล้วฮะครับเชือกแล้ว
ต้องแน่นแล้ว
นั่นแหละ ได้15 วันคนมองเห็นจะขึ้นแบบนี้เลย
อ๋อ ครับ
ฮะนี่
เรียกว่าเบ็ดเสร็จแล้วสัก2 เดือน
แน่กำลังดี
คุณลุงถ้าอาชีพนี้เนี่ย คนที่จะเข้ามาวงการใหม่ๆถ้าจะมาทำการขยายพันธุ์เนี่ย เล็กๆน้อยๆคนจะเป็นอาชีพเสริมไม่ทำได้นะ
อย่างนี้มันได้สบายคุณทำอาชีพเสริมสบายเลยแต่คุณจะไปเอาเสริมอยู่ใต้ต้นขนุนไม่เอานะใต้ต้นมะพร้าวไม่เอา
สบายเลยนะ อืม อ่า
ต้องคุณเอาไม้พวกนี้ไม้ที่ไม้ไทยๆเนี่ย
ฮะ
ขอให้อยู่ในทางหลัง
อืม
กล้วยน้ำว้าก็ไม่ได้
อ่า
ต้นหมากก็ไม่เอา
อ่า
หมากก็ต้องให้มีให้น้อยใช่ไหม
อ่า
มะละกอปัดออกไปเลยอย่าให้เข้าไป
ครับ ครับ
ต้องอยู่แต่เพราะไม้ทางหลังนี่เขาอยู่ได้รอบ ไม่มีปัญหา
อ๋อถ้ามีต้นหลังทองหลางนำ
นำ
แล้วก็มีจำปี
แม่ทางหลังคุมไง
ฮะ
มีจำปีเขาจะอยู่ได้หมดพวกนี้
ครับ
แต่ถ้าไปมีไม้อย่างกล้วยน้ำว้าเข้าไปอยู่ปุ๊บเนี่ยไม้ไทยๆเราจะตายไม่ค่อยอยู่อ่ะเช่นยี่หุบนี่จะไปเลย
อืม ครับ
ใบไม้หายไปเลยตาย
อืมครับ
จำปีนี่ก็ไม่ขึ้น
ค่อนข้างมีปัญหาสำหรับการปลูกพืชที่ต่างชนิดกันมาก
มันอีไหนที่อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ฮะ
ครับแหมวันนี้รายการเวทีชาวบ้านได้รับความรู้มากเลยนะคุณลุงแป๊ะ
อ๋อคุยกันฮะ
นะ <laughs> สนุกด้วยได้ความรู้เรื่องไม้ไทยด้วยทางรายการต้องขอบคุณลุงแป๊ะมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมมีอะไรสงสัยแนะนำอาจจะติดต่อทางลุงทางจดหมายทางโทรศัพท์ได้นะ
คุยกันนะฮะ
ฮะคุยกันได้ไม่มีปัญหานะฮะ
คุยกัน ถามกันคุยกันเอาที่ผมรู้
ครับ นะ
ที่ผมไม่รู้คงตอบไม่ได้ครับ
ครับรายการวันนี้ต้องขอบคุณลุงแป๊ะมากนะครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ